คิดอยากจะเที่ยว สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีสามยอดเนาะ วันนี้โยดาจะพามาสถานที่ใหม่ที่
เรียกว่า
คลองโอ่งอ่างคลองโอ่งอ่าง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ตรงเขาเรียกว่าคลองโอ่งอ่างนะคะตรงนี้เป็นทางเข้าที่เราจะต้องเดินเข้าไปนะคะ คือสถานที่ตรงนี้ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะเป็นสะพานเหล็กเก่าเนาะแล้วคือเป็นที่ขายของเป็นอะไรคะ ที่ขายของพวกของเล่นของแบบเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เขามีการปรับปรุงนะคะให้มาเป็นแบบ
ขายของ ไดโนเสาร์ก็มา
เป็น street คนเดินแบบว่า
street art
เป็น street art แล้วก็มีตอนนี้มีศิลปินนะคะที่มาวาดรูปตามกำแพงบ้าน
วาด กำแพงรอบคลองโอ่งอ่าง
เออใช่ เออ
ไดโนเสาร์
<laughs> ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
เออก็เลยเราก็เลยพาเด็กๆนะคะมาเดินเล่นกันและที่นี่ยังมี ให้กินด้วยให้ช็อปด้วยใช่ไหมเขามีจัดนะคะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะที่จะมีร้านค้าให้เราเดินเล่นมีทั้งของกินและของใช้เรายังไม่รู้เลยข้างในเป็นอะไรขอเข้าไปดูก่อน
อาหาร
โอเคไปเลยสาวๆ มีตุ๊กตาน่ารักมากเลยนี่ตัวนี้
เนี่ยมีนกแก้วด้วย
โอ้ยนี่จากเรื่องอะไรนะนี่
อุ้ยชอบตัวเนี้ย
เรื่องอะไรนะลูก
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไร
อะไร โอ้ยมีแรคคูนด้วย
ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยแพ้ไงลามะลามะใช่ไหม
อุ้ยลามา
เออ
บาดีโมบาดีโม
ปานิโมหยุดดิ ที่นี่นะคะมีของให้เลือกเยอะมากมายนี่มีเสื้อเด็กด้วย อุ้ยเสื้อน่ารักมากเลยอะนะ ที่นี่ก็เรียกว่าเป็น แหล่งช้อปปิ้งย่อมๆนะคะที่แบบว่า
ของเล่น
มาเดินได้
ถ่ายรูปได้ด้วย
มาเล่นใช่ค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะเป็น street art ที่แบบว่าศิลปินดังๆนะคะเขา ได้วาดรูปไว้เราดูฝั่งตรงข้ามก่อนขอแอบดูฝั่งตรงข้ามนิดนึง เห็นไหมสวยมากสีสันดีมากเลยอะ
สวยมาก มีลิงบาบูหรือเปล่า
ลิงบาบูจากเรื่องอะไรนะคะ
เรื่องนี้ไงไลออนคิง
ซิมบ้าอ๋อ <laughs>
สปัญญา อะไร
แถวนี้น่าจะรู้จักดีคือเราใกล้แหล่งพาหุรัตน์นะคะที่เป็น ขายผ้า ขายผ้าแล้วก็เนี่ยนะคะแล้วก็จะมีศาลเจ้านี่แล้วก็จะมีเทพเจ้าต่างๆนะคะซึ่งเขาก็บ่งบอกว่าแถวนี้มีอะไรให้น่าสนใจบ้างนะคะ
มีรองเท้าด้วยอ่ะ มีทุกอย่างจริงๆเฮ้ยมีโดเรมอนด้วยอ่ะ
โดเรมอนก็มา
ไปถ่ายอ่ะ
เร็วเราจะต้องถ่ายกับพระเอกหน่อย
จะไปถ่าย
มีเอลซ่าอันนาด้วยนะ
<laughs> ทำไมเอลซ่าภาคสองอันนาภาคหนึ่งอะเจ๊
ทะลุมิติมา ไปถ่ายรูปกันดีกว่า
ไปถ่ายไปถ่ายไปถ่าย
ไป
ยาดาวิ่งไปแล้วอ่ะ
โอเคไปเลยลูก
ไปรอเจด้วย
พักก่อนเดี๋ยวโดเรมอนเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็คือเป็นของเล่นนะคะที่อยู่ น่าจะเป็นสะพานเหล็กอะเนาะที่แบบว่าขายของ ค่ะเขาก็เลยเอามาขายด้านนอก มีหลากหลายให้เราเลือกเลยนี่ใครที่มาแถวนี้นะคะ ต้องตื่นตาตื่นใจแหละเพราะว่าเด็กๆตื่นตาตื่นใจมาเห็นตุ๊กตาทุกที่ ชี้ทุกอัน <laughs>
มีโยดา มีโยดา จิ้งจก
เอ้าโยดาตัวนี้เหรอ เอาไม่ใช่ อ๋อโยดาตัวนี้ อุ้ยน่ารักมากเลย
นี่ไงโยดา นี่ก็โยดา
อันนี้เขาเรียกเบบี้โยดา
เบบี้โยดา กินกบด้วยอ่ะ อันนี้เบบี้โยดาอายุ 10 ขวบ
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะดูดิ
นี่คือเบบี้โยดาอายุ10 ขวบ
น่ารัก เบบี้โยดา
โชว์ตัวเบบี้โยดาอายุ10ขวบ
โอ้ยน่ารักจริงๆด้วย
ว่ายเจ็บ กินกบด้วยอ่ะ นี่มีแคคตัสด้วยแคคตัสแคคตัส
อะไรคะอ๋อหนูรู้จัก
วันนี้เรากินอะไรกันยานะไส้กรอก
ไส้กรอก
ลูกชิ้นแล้วก็ลูกชิ้นหมูแล้วก็กุ้ง
ต้องบอกว่าของกินตลอดทางเลยนะคะเดี๋ยวเราจะต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อดูเอ๊ะหรือว่าเราจะไปฝั่งนู้นก่อน
ตรงไปก่อนดีกว่า
ตรงไปก่อนนะคะเพื่อเราไปดูของกินกันก่อนเนาะ
ไหน
อร่อยไหมอ่ะคุณป้าบอกทำเอง
อร่อยไหม
ร้อน <laughs> ร้อนใช่ไหมพูดไม่ออกเลยร้อนเลยใช่ไหมคะ
มีกุ้ง
อร่อยค่ะ
อร่อย
เดี๋ยวเดินต่อนะ
อยากย่าง
เขาบอกลูก
กินกุ้งบ้าง อ่ะ คนให้แม่ครับ ลองดูนะ
ตอนนี้นะคะเราก็ข้ามฝั่งมาที่สะพานหันเนาะก็คือฝั่งนี้นะคะจะเป็นด้านหลังของพาหุรัตน์ค่ะก็คือจะมีแบบเป็นร้านค้านะคะที่เป็นเสื้อผ้าเป็นนาฬิกาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เราแบบได้เดินเล่นนะคะมาถนนตรงนี้นะคะมันก็จะยาวถึงนู่นน่ะสะพานลอยฟ้าของสะพานพระปกเกล้าค่ะ อันนี้นะคะบรรยากาศตรงนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคลอง โอ่งอ่างอะเนาะที่เชื่อมมาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแถวสะพานหันค่ะ ที่แบบว่าต้องบอกว่าพื้นน้ำสะอาดแล้วนะ บรรยากาศนี้เหมือนอยู่เมืองนอกเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็น street art นะคะที่บ่งบอกวิถีชีวิตของคนในยุคก่อนๆนะคะที่แบบว่าเรายังไม่เคยเห็นแต่อันเนี้ยก็คือเขาก็ได้เหมือนถ่าย หมายถึงว่าวาดภาพออกมาเนี่ยให้เราเห็นว่าในย่านนี้นะคะเขาทำธุรกิจอะไรบ้าง จนถึงปัจจุบันนี่เห็นไหมก็จะเห็นว่าแถวนี้ก็จะเป็นแหล่งพาหุรัดขายผ้านะคะ
อาบังขาย
มีอาบังขายผ้า มีอาบังขายผ้านะคะแล้วก็มีร้านดอกไม้ ใช่ถ้านึกถึงร้านดอกไม้ก็คือเป็นคลองถมเอ๊ยไม่คลองถมคลองอะไรนะ
ปากคลองตลาด
ปากคลองตลาดเออใช่ขายดอกไม้ต้องปากคลองตลาดสิ แล้วก็อ๋อใช่แล้วก็มีขาย
เนี่ยขาย เครื่องดนตรี
เครื่องดนตรีนี่คือเขาเรียกย่านอะไรนะป๊า
เวิร์กนาครเกษม
อ๋อใช่ไหมใช่ไหมเออที่ตอนนี้เขาปิดไปแล้วใช่เปล่าคะ
ใช่
ปิดไปแล้ว
เขาเรียกเวิร์กไง
เวิ้งอ๋อเป็นเวิ้งนะคะ
ภูเขาทองไง
อ๋อภูเขาทองค่ะเราเคยถ่ายคลิปด้วยภูเขาทอง
เนี่ยนี่
ใช่ ที่เราขึ้นไป
ไปดูได้ไป
ไปดูได้ไปดูได้ เจอแล้วต้องทำไงคะสวัสดีค่ะ นี่เห็นไหมสะพานหันเป็นแบบนี้
อ่านว่าสะพานดันนะหนูอ่ะ
หันค่ะ <chuckles> ไม่ใช่สะพานทันค่ะสะพานหันนะคะ ค่ะถ่ายรูปเขาหน่อยคนเท่คนอ้าว เอาแล้วนี่ <laughs> <laughs>
หนึ่งสองสาม
ต้องอดทน <chuckles> อ๋อคิดถึงอากงใช่ไหม <chuckles> นี่นะคะวิถีชีวิตเอ๊ะทำไม มีชินจันอยู่ในวิถีชีวิตอ๋อ สมัยที่เล่นวิดีโอเกมนะคะสมัยเล่นวิดีโอเกมใช่
สตรีทไฟเตอร์ อะไรนี่ มีเดียดราก้อนบอลวันพีซนารูโตะ
ฮารุโตะ เดี๋ยวขอซื้อนมโครกก่อนนะคะ เป็นนมโครกไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ต้องรอคิวนะเดี๋ยวขอจดก่อน ได้มาแล้วหนมครกไรซ์เบอร์รี่นะคะ
ไลบรารี
เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น ข้าวบาเล่เนาะนี่เป็น
ข้าวบาเล่
ใช่ค่ะลองชิมดู
ใส่อะไรบ้างอ่ะ
อันนี้เป็นเผือกลูกร้อนไหมคะ โอ
เอาฝอ้ยทองหน่อย
โอเคได้ค่ะ
อร่อย
อร่อยไหมแล้วบอกเลยว่าอร่อยเหนียวไหม โอเคปะกรอบไหม
กรอบมากนุ่มมัน
กรอบนอกนุ่มในเลยเนาะ อืมอร่อยจริง
อายุ เหมือนอะไรบ้างอะมะ
นี่นะคะ กระทงละ35 บาทใช่ไหม
มานี่อันนี้
โอเค สถานีต่อไปเด็กๆอยากกินไมโลปั่นค่ะนี่นะคะเราอยู่หน้าร้านไมโลปั่นค่ะ เลือกท็อปปิ้งได้3อย่างนะคะ แก้วเท่าไหร่เองถ้วยละ30 บาทเองค่ะ3ท็อปปิ้ง
เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะไมโลปั่น นี่หนูใส่เยลลี่โอโจ้แล้วก็โอริโอค่ะ น่ากินมาก อร่อย อร่อย อร่อย
คลิปนี้นะคะที่เราพามาคลองโอ่งอ่างเนี่ยเนื่องจากว่าเขาปรับปรุงวิดิทัศน์ใหม่แล้ว แล้วก็เป็นถนนคนเดินเป็น street art นะคะ ที่ให้ทุกคนมาถ่ายรูปเล่นได้ และแถมยังมีร้านค้า
ของเล่นต้นไม้อะไรอีก
ของเล่น ของเล่นต้นไม้ของกินเสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ที่นี่เปิดกี่โมงคะลูก
เปิดตั้งแต่
เปิดตั้งแต่
5 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่ม
5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม
อ๋อ5โมงเย็นถึง4ทุ่มนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์
เปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
มาที่นี่ได้นะคะ ยิ่งมารับลมในช่วงบรรยากาศเย็นๆใช่ไหม
อากาศเย็นมากเลยไม่ร้อนเลย
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ให้พวกเราด้วยนะคะ
ใต้คลิปนี้เลย กดกระดิ่งด้วย
แล้วไงก็ ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
bye bye จุ๊บจุ๊บหน่อย <laughs> อะไรเนี่ย อะไรคือเต้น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 เนี่ย